นักร้องหนุ่มดังเปิดใจเจอศึกหนักฝ่าด่านแม่ยกหลังจีบพระเอกหมอลำ จากที่ทราบกันว่านักร้องหนุ่มชื่อดัง เก่งทัชยะ เปิดใจยอมรับเดินหน้าจีบพระเอกหมอลำ นุกเกอร์กฤษกร มีส่งช่อดอกไม้ไปให้กำลังใจหลังเวทีอยู่บ่อยๆ มีโมเมนต์ภาพคู่น่ารักๆทำแฟนคลับหลายคนกรี๊ดสนั่น ลุ้นเอาใจช่วยหนุ่มเก่งสุดๆ ซึ่งล่าสุดหนุ่มเก่งเปิดใจผ่านสื่ออีกครั้ง หลังเดินหน้าจีบ โดยบอกว่าแม่แม่แฟนคลับของนุกเกอร์ก็มีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจถามว่ามีแบบโหดๆบ้างไหมก็แน่นอนว่ามี หนักเลยแรกๆก็บอกผู้จัดการนุกเกอร์ว่าจะถอยแล้วเพราะหนักเกินไปหนักกว่าที่คิดไว้ ที่เจอจะเป็นพวกคอมเมนต์ไปทุกโพสต์ด้วยถ้อยคำรุนแรง แต่ตนนั้นก็ทำใจไว้แล้วต้องเจออะไรแบบนี้ ก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปเพราะมองเรื่องงานเป็นหลักฐานะคนคุยเราก็ต้องศึกษาไปก่อน